ที่เป็นสิทธิ์ของท่าน
โอ้
หากเกินเวลาที่กำหนดทางร้านขอคิดอัตราค่าบริการเพิ่มค่ะ
โอ้โอ้ออโรร่า
มาเวลจะร้องอะไร มาเวลจมแล้วข้าวเหนียว
เอ้า
ไปแล้วนะบ๊ายบาย พี่ไปเล่นบ้านลมแล้วนะ ไปเปล่า
กี่เดือนแล้วจ๊ะ หนึ่งขวบ อันนี้เก้าเดือนเอง จ๊ะเอ๋ จ้าพาออโรร่ามาเล่นบ้านลมค่ะ happy มากเลย โอ้โห โอ้ชอบใหญ่เลยค่ะ ชอบใหญ่เลยค่ะ เป็นของแรกที่บิ๊กซีนะคะ อู้อู้อู้ ไม่รู้แม่หรือลูกสนุก เอ้า มาเร็ว มาเร็ว เออเก่งมากเก่งมาก ไปไปไปทางนี้ทางนี้ เอาที่ที่